คลิปนี้ดูให้จบนะครับ เรามีแจกของรางวัลเป็นเจ้าตัวนี้ด้วย โอ้ เสียงดีมากอะ่ะ เบสค่อนข้างแน่นมาก ตึบๆเลย สวัสดีเพื่อนๆชาว NEXT TECH นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมนะครับ วันนี้จะมา unbox เจ้า Xiaomi omthing airfree ตัวนี้ครับ เขาบอกว่าเป็นหูฟัง True Wireless ที่เทพมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับราคา บางคนถึงขนาดบอกว่าคุณภาพเสียงเนี่ย แทบจะไม่ด้อยไปกว่า AirPods Pro เลยทีเดียว จะสมราคาคุยแค่ไหน มา unbox ไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่เราแกะกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีด้วยกัน สี่ อย่างในกล่องก็คือ ตัวหูฟังนะครับกับเคสนะ ตัวสายชาร์จ ยู เอส บี to Type C นะครับ Ear Tips นะครับให้สำรองเนี่ยสองขนาด แล้วก็จะมีตัวคู่มือนะครับที่เป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษสำหรับด้านดีไซน์นะครับต้องบอกว่าตัวเคสสวยงามมากทำมาจากพลาสติกเกรดดีนะครับไม่รู้สึกถึงความกองแก๊งเลย เป็นสีดำด้านมีโลโก้ omthing สวยงามมาก เคสมีแบตเตอรี่ ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงเท่านั้นเองสำหรับตัวหูฟังนะครับก็บอกเลยว่าดีไซน์ออกมาได้เท่มากนะครับเป็นแบบ in-ear ครับผมน้ำหนักเพียงข้างละสี่กรัมเท่านั้นเรียกว่ากำลังดีเลยแหละแล้วก็มี ไอ พี เอ็กซ์ สี่ กันน้ำกระเด็นกันเหงื่อสามารถใส่ออกกำลังกายได้ครับตัวหูฟังนะครับเป็นแบบบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ การเชื่อมต่อเนี่ยรวดเร็วมากไม่ต้องห่วงเรื่องเสียง delay ไม่ delay แน่นอนใช้ในชีวิตประจำวันสบายมากสำหรับตัวไมโครโฟนมีมาให้ถึงสี่ตัวนะครับโดยจะมีข้างละสองตัวแล้วก็มีระบบตัดเสียงรบกวนเวลาเราคุยโทรศัพท์ให้ด้วยนะสบายใจได้เสียงที่ออกไปเนี่ยชัดเจนมากๆสำหรับการเชื่อมต่อนะครับก็ทำได้ง่ายมากๆเพียงแค่เพื่อนๆเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ไว้เปิดหูฟังออกมาจากกล่องนะครับหยิบหูฟังขึ้นมาก็จะเห็นว่ามีไฟกระพริบเป็นการค้นหาว่าจะเชื่อมกับอุปกรณ์ไหนดีนะจากนั้นเข้าไปที่โทรศัพท์เราแล้วหาคำว่า omthing airfree นะครับแล้วกดเข้าไปหูฟังของเราก็จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์โดยอัตโนมัติทันทีครับผมจริงๆแล้วหูฟังเนี่ยไม่ได้ใช้แค่ในโทรศัพท์สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ต่างๆที่สามารถเชื่อมต่อกับหูฟังได้เพราะนี่คืออุปกรณ์ที่เป็นบลูทูธนั่นเองสำหรับใครที่มีปัญหาหูฟังดังข้างเดียวนะครับแก้ไขง่ายๆเอาหูฟังใส่กลับเข้าไปในเคสแบบนี้นะครับแตะที่ปุ่ม Touch Control ค้างไว้จนไฟกระพริบสีขาวขึ้นมาแตะค้างไว้จนไฟสีขาวหายไปแบบนี้ เท่านี้นะครับหูฟังเราก็จะรีเซ็ตเรียบร้อยเชื่อมต่อดังสองข้างแน่นอนสำหรับ omthing airfree ตัวนี้นะครับเราสามารถควบคุมการรับสายวางสายได้แค่เพียงเราแท็บที่หูฟังข้างไหนก็ได้สองครั้งนะครับ สำหรับใครที่ฟังเพลงอยู่นะครับต้องการหยุดเพลงหรือให้เพลงเล่นต่อก็แท็บที่หูฟังข้างขวาสองครั้ง เท่านี้เพลงก็จะหยุดครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการเรียก Google Assistant หรือว่า Siri นะครับให้แท็บที่ข้างซ้ายครับสองครั้ง ก็จะเป็นการเรียกใช้งานผู้ช่วยของเรานั่นเอง หูฟังของเราเนี่ยสามารถใช้งานฟังได้ต่อเนื่องถึง สาม ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราชาร์จในเคสเนี่ยเราจะสามารถใช้รวมๆแล้วถึง ยี่สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว สำหรับประสบการณ์การใช้งานนะครับ ต้องบอกเลยว่าประสบการณ์แรกเลยนะ คือความรู้สึกที่ใส่หูฟังนะครับ มันให้ความรู้สึกที่กระชับมากนะครับ แน่นมากไม่หลุดเลย feeling ดีมากนะครับ แล้วยังให้ความรู้สึกเท่ด้วยนะ อันนี้เป็นเรื่องของการสวมใส่ก่อนนะครับสำหรับคุณภาพเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าว่าเพลงเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ โห เสียงดีมากอะเบสค่อนข้างแน่นมากตึบๆเลยอะ ถ้าเกิดใครเป็นสายที่ชอบเพลงฮิปฮอปเป็นชอบฟังเบสหนักๆนะ น่าจะชอบนะครับ เยี่ยมเลยด้วยราคาเท่านี้คือ เหนือความคาดหมายครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองประสบการณ์การใช้งานทั่วไปกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะลองฟัง YouTube ที่เป็นไลฟ์ เสียงเพราะมากอะ พอดูไลฟ์อะรู้สึกเหมือนเราไปนั่งอยู่บริเวณนั้นจริงๆอะแล้วก็เสียงของนักร้องนะครับ ชัดเจนแล้วก็ไม่ delay ไม่อะไรเลยนะครับ อย่างที่บอกมันเป็นหูฟังบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก ประทับใจมากเลยอะ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบการเล่นเกมดูนะครับ ก็เกมที่ทดสอบเป็นเกม อาร์ โอ วี นะครับ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลย ผมว่าถ้าเกิดใครใส่เล่นเกมนี่ก็โอเคนะครับ เสียงอาจจะแบบ delay ไปแค่แบบเสี้ยววิแค่นั้นเองอะแต่ถ้าเกิดถามว่าใส่เล่นเกมได้ไหม บอกเลยว่าได้ครับ สบายมาก เป็นยังไงกันบ้างครับ มีความเห็นยังไงบ้าง ทุกคนได้เห็นการ unbox แล้วก็ลองใช้งานดูแล้วเนาะ มาพูดข้อดีกันบ้างดีกว่านะครับ ที่ดีมเห็นเลยนะ คือเสียงคุณภาพดีเกินราคาไปมากๆเลยนะ มันแค่ หกร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง จริงๆ ตอนเปิดตัวนี่ประมาณ หนึ่งพัน ต้นๆเนาะ ตอนนี้บอกเลยว่าราคาดีมากๆนะครับ คุณภาพเสียงคือเกินอ่ะนอกจากนี้นะครับก็ยังมี ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ก็คือป้องกันเรื่องของน้ำกระเด็นเรื่องเหงื่อด้วย สามารถใส่ออกกำลังกายได้เลยนะครับ ระยะเวลาในการฟังเนี่ยก็สามารถฟังได้ยาวนานถึง สาม ชั่วโมงนะ ก็เป็นมาตรฐาน standard หูฟัง True Wireless ในยุคนี้ละ การเชื่อมต่อในการฟังครั้งต่อไปเนี่ยก็ทำได้ง่ายนะครับ ก็หยิบหูฟังออกมาเลย ก็จะเชื่อมกับอุปกรณ์เดิมของเรานะครับ ปิดเปิดหูฟังก็ง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเปิดก็เปิดเคสเนี่ยแหละ แล้วก็ใส่เข้าไปในหูเลย ถ้าเกิดเราต้องการปิดก็หยิบหูฟังเราใส่เข้าไปในเคสแค่นั้นเอง feeling การสวมใส่ก็บอกว่าดีมากนะครับ รู้สึกว่าสบายหูนะ มันไม่แน่นจนเกินไปนะครับ แล้วก็มันก็เท่มากด้วย ไม่หลุดง่ายๆ สำหรับเรื่องเสียง delay นะครับ ไม่มีให้เห็นเลย เสพคอนเทนต์ทุกอย่างฟินมากนะครับ ฟังเพลงดูไลฟ์แบบไม่มีจริงๆ มาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ จริงๆแล้ว omthing airfree ตัวนี้เนี่ยทำมาได้ดีมากๆนะครับ เรื่องข้อเสียถ้าเกิดจะมีเนี่ยก็มีเรื่องการถอดรหัสเสียงสูงสุดก็คือ เอ เอ ซี เหมือนเดิมเลยนะครับ จริงๆเป็น standard ของราคาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ใช่ข้อเสียซะทีเดียวนะ ถ้าไม่ใช่คนหูเทพนะ ส่วนที่มันควรจะปรับปรุงจริงๆเนี่ยสำหรับดีมดีมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ Touch Control เนี่ยแหละ คือมันเปลี่ยนเพลงไม่ได้อะคือขัดใจมากๆทำมาทุกอย่างได้ดีแล้วแต่เปลี่ยนเพลงไม่ได้เท่านั้นเองนะสุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องการเชื่อมต่อนะครับ ที่เราต้องยกเลิกการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เดิมที่เชื่อมกับหูฟังอยู่นะครับ ไม่งั้นเราจะหาหูฟังตัวนี้ไม่เจอนะครับ โดยรวมแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาและคุณภาพเกินราคาไปมากๆ ใครที่อยากได้หูฟังเสียงดีๆนะครับไม่ใช่คนหูเทพมากนะ Xiaomi นะครับ omthing airfree ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ประทับใจในการเสพคอนเทนต์เล่นเกมทุกอย่างครบมาก ราคาเบาๆครับ หกร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เราจะแจก omthing ตัวนี้แล้วนะ เพียงแค่กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะ แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับว่าทำไมถึงอยากได้หูฟังตัวนี้คำตอบที่ถูกใจทีมงาน NEXT TECH ที่สุดนะครับ เราจะติดต่อไปทาง Inbox แจกของรางวัลให้ถึงบ้านเลย เรามีเพจ Facebook ด้วยนะครับ เป็นเพจอัปเดตข่าวสาร ไอ ที นะครับ หรือถ้าเกิดมีข่าวสารอะไรใหม่ๆเนี่ย เราจะรีบมาลงเลย อย่าลืมเข้าไปติดตามกันด้วยนะ สำหรับวันนี้นะครับ ดีมและ NEXT TECH ก็ต้องลาไปก่อน ถ้าเกิดใครดูแล้วอยากให้เราแกะกล่อง Unbox อะไร หรืออยากให้รีวิวอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปเลยครับ เดี๋ยวดีมจะมารีวิวให้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย